ราษฎรที่เคารพครับผมณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาไม่เยอะนะครับแล้วก็อาจจะตอบชี้แจงข้อคิดเห็นของเพื่อนสมาชิกบางท่านโดยสรุปในภาพรวมพร้อมกับที่จะอภิปรายเหตุผลสนับสนุนรวมถึงส่งข้อเรียกร้องบางอย่างถึงเพื่อนสมาชิกเกี่ยวข้องกับญัตตินี้ที่เรากำลังจะพิจารณาว่าจะเลื่อนญัตติการโหวตนายกขึ้นมาหรือไม่อย่างไรนะครับท่านประธาน ท่านประธานครับเมื่อสักครู่เราได้ยินเสียงสะท้อน จากเพื่อนสมาชิกหลายท่านครับ ที่บอกว่าข้อตกลง เอ็ม โอ เอ ของพรรคประชาชนนั้นข้อตกลงที่จะทำให้เกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อยนั้น เป็นการขัดรัฐธรรมนูญบ้างล่ะ เป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายรัฐธรรมนูญบ้างล่ะ หรือไม่ก็กล่าวหาเลยเถิดไปถึงการที่บอกว่าเป็นการล้มล้างการปกครอง ท่านประธานครับผมชวนท่านประธานและก็ประชาชนที่กำลังรับฟังการอภิปรายครั้งนี้ครับลองคิดดูดีๆถ้าเพื่อนสมาชิกที่กล่าวหาพวกเราแบบนั้น เขาเชื่อจริงๆครับว่า เอ็ม โอ เอ ในครั้งนี้ เป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายจริงๆ ก่อนหน้านี้เขาเสนอรับดีลทุกข้อทำไมครับ ถ้าเขาเชื่อแบบนั้นจริงๆ ท่านจะบอกว่าท่านยอมรับทุกข้อเสนอของพรรคประชาชนทำไมครับ ลดแลกแจกแถมทั้งหมด บอกว่าต้องการยุบสภาได้เลยก็ได้ ตกลงแล้วท่านเชื่อหรือไม่เชื่อ ว่า เอ็ม โอ เอ แบบนี้สามารถทำได้ เอ็ม โอ เอ ที่มีความโปร่งใสเปิดเผยให้ประชาชนทุกคนสามารถมองเห็นได้เจรจากันบนโต๊ะ ไม่ได้ไปทำดีลกันต่างประเทศหรือที่ไหนที่ประชาชนมองไม่เห็น ตกลงแล้วควรทำหรือไม่ควรทำทำได้หรือไม่ได้ครับ คือถ้าท่านหรือถ้าท่านไม่เชื่อ แต่ท่านเอามากล่าวหาพวกเราในที่ประชุมแบบนี้เพื่อวัตถุประสงค์ทางการเมืองหรือเปล่าครับ ผมคิดว่าตรรกะที่ย้อนแย้งแบบนี้ประชาชนฟังอยู่เขามองออกครับ ว่าสิ่งที่ท่านลุกขึ้นมาอภิปรายเนี่ย มันเป็นเหตุเป็นผลไหม หรือเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไร ท่านประธานครับผมเชื่อว่าสิ่งที่วันนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนกำลังรอฟังอยู่ญัตติที่สำคัญก็คือการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ และผมเห็นด้วยครับว่าในเรื่องของการพิจารณากฎหมายอีกหลายฉบับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพรบกสทช หรือพรบอสม ที่วิปร่วมทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน ได้ตกลงร่วมกันว่าวันนี้จะพิจารณาจนเสร็จ ก่อนที่จะมีญัตติการโหวตนายกรัฐมนตรีบรรจุเข้ามาด้วยซ้ำครับ และผมก็ดีใจครับที่วันนี้ได้ยินคำยืนยันจากท่านจุลพงศ์ท่านจุลพันธ์ครับขออนุญาตเอ่ยชื่อผิดครับ และก็ท่านอนุสรณ์ ที่ออกมายืนยันว่าท่านได้ศึกษาพรบแบบนี้ ต่างๆเหล่านี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และพร้อมที่จะเดินหน้าการประชุมพิจารณากฎหมายให้ครบทุกฉบับ ดังนั้นครับสำหรับผมเองที่อาจจะขอส่งข้อเรียกร้องนะครับก่อนที่จะตัดสินใจ ในการ โหวตว่าจะให้มีการเลื่อนญัตติการโหวตนายกรัฐมนตรีขึ้นมาหรือไม่ ผมอยากจะขอส่งข้อเรียกร้องไปยังเพื่อนสมาชิกอีกฝ่ายหนึ่ง นะครับอาจจะเป็นทางภูมิใจไทย นะครับถ้าเป็นไปได้ขอความกรุณาด้วยความเคารพครับ ท่านอนุทินในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรค ถ้าท่านสามารถลุกขึ้นมานะครับกล่าวยืนยันกับพวกผมได้ ว่าวันนี้หลังการที่พวกเราโหวตนายกรัฐมนตรีจบแล้ว ช่วยแสดงให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเห็นหน่อยครับ ว่าวันนี้เราไม่ได้มาพิจารณาแค่เรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีให้กับตัวของท่านเองไม่ใช่ว่าโหวตนายกเสร็จแล้วทุกคนกระจายตัว กลับบ้านกันหมดไม่ต้องพิจารณากฎหมายกันต่อ ถ้าท่านยืนยันว่าวันนี้สภาของเรา จะสามารถพิจารณากฎหมายจนจบทุกฉบับตามที่วิปได้ตกลงกันก่อนหน้านี้ ผมคิดว่าไม่ได้เสียหายอะไรที่เราจะเลื่อนญัตติการโหวตนายกที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันขึ้นมาพิจารณาก่อนและพรรคประชาชนพร้อมที่จะสนับสนุนญัตตินี้หากมีคำยืนยันในที่ประชุมครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณนะครับ
แนมบุญธิดาสมชัย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคภูมิใจไทยจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ต่อประเด็นญัตติที่ดิฉันได้ขอเสนอเลื่อนระเบียบวาระนะคะท่านประธานและขออนุญาตค่ะดิฉันใช้เวลาไม่นานค่ะ ถึงแม้ว่าเมื่อสักครู่จะมีท่านสมาชิก อภิปราย เกินไปกว่ายติ ที่ฉันได้ขอเสนอ แล้วก็มีการ พาดพิง ในหลายๆประเด็น ดิฉันเข้าใจ ในความรู้สึก ของท่านสมาชิกหลายๆท่านค่ะ ว่าหลายๆท่านก็อาจจะลืม ลืมไปว่าเมื่อตอนเราโหวตจากสามสิบมาสามสิบเอ็ด สองวันเองค่ะ เพราะฉะนั้นท่านประธานคะ ดิฉัน ได้พูดในประเด็นวันนี้เนี่ยเมื่อสักครู่ ท่านผู้นำฝ่ายค้าน ได้ให้ความกรุณา ในการที่จะขอคำยืนยันจากสมาชิก จริงๆต้องบอกนะคะว่า พรรคภูมิใจไทย พวกเรานั่งอยู่ตรงนี้กันครบทุกคนค่ะ รวมถึงท่านหัวหน้าพรรคท่านอนุทินชาญวีรกูล ท่านเลขาธิการพรรคท่านชัยชนกชิดชอบ ซึ่งจะมีตัวแทนวิปวิปทุกๆพรรคค่ะไปคุยกันในเรื่องญัตติของวันนี้เรียบร้อยแล้วในวาระของวันนี้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น ในวันนี้พวกเราค่ะไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยพรรคกล้าธรรม เมื่อสักครู่ดิฉันได้ประสานไปแล้ว แล้วก็พรรคพลังประชารัฐ พรรครวมไทยสร้างชาติส่วนหนึ่งเราก็ได้คุยกันแล้วค่ะ เราบอกว่าเราจะอยู่ เพื่อพิจารณาพระราชบัญญัติต่างๆไม่ใช่แค่วันนี้ค่ะ ทุกวัน ไปจนถึงวันยุบสภา และที่สำคัญที่สุดค่ะวันนี้พรบที่หลายท่านกล่าวอ้างถึงนั้นพรบอสม หลายๆท่านตอนเซ็นชื่อ เข้าประชุม ท่านอาจจะไม่ได้หยิบเล่มอพท่านเลยไม่ทราบว่าหนึ่งในพรบฉบับนั้นเสนอโดย นายอนุทินชาญวีรกูล เพราะฉะนั้นวันนี้ยังไงก็ตามแต่ค่ะพวกเราภูมิใจไทยเราอยู่พิจารณากฎหมายจนครบวาระในวันนี้ และต่อต่อไปจนถึงวันยุบสภา เพราะฉะนั้นนี่คือคำมั่น ในสิ่งที่ท่านผู้นำฝ่ายค้าน ได้กล่าวถึงเมื่อสักครู่ และประเด็นต่อมาท่านประธานเรื่องวาระการ เลื่อนที่ฉันได้ขอไปนั้นเนี่ย แน่นอนล่ะค่ะ ว่าอยู่ถึงตอนเย็นว่าบอกว่าอยู่ที่วาระที่แปด และจริงๆว่าถ้าเราไม่ได้มีเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้นะคะเสียเวลาไปประมาณชั่วโมงกว่าเนี่ย เราก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะคะท่านประธานเมื่อเสร็จแล้วก็ได้เข้าพิจารณาและเพื่อนๆสมาชิกที่เตรียมอภิปรายพรบอื่นๆเนี่ยก็จะได้เข้าถึงพรบท่านเสียที เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันก็ยังยืนยันค่ะว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีนั้น เราควรทำอย่างเร็วที่สุดค่ะหลายๆท่านบอกว่าเหตุการณ์ไม่ปกติใช่ค่ะ ขณะนี้ประเทศเรามีเหตุการณ์ไม่ไม่ปกติ ยิ่งเหตุการณ์ที่อยู่ชายแดนยิ่งไม่ปกติค่ะ เหตุการณ์ที่อยู่ชายแดนไม่ปกติแบบไหนคะท่านเห็นดีอยู่แล้วค่ะหรือท่านอาจจะลงพื้นที่ไปน้อยท่านเลยไม่ทราบว่าไม่ปกติอย่างมาก และในขณะนี้พวกเรา เราขาดผู้นำประเทศ เราขาดนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่ท่านประธานวันนี้วาระนี้ควรจะเสร็จสิ้นให้เร็วที่สุดแล้วเราจะได้เข้าวาระต่อไปค่ะท่านประธานเมื่อเลื่อนเสร็จแล้วเข้าต่อไปเท่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ฉันขอยืนยันในเรื่องญัตติที่ฉันเสนอค่ะท่านประธานขอบพระคุณค่ะ
ครับครับครับขอบคุณนะครับ